แฟกไปดิ
ไม่น่าพลาดอะดูทรงละ
ไม่น่าพลาดดูตรงนี้เป็นเรื่อง
มันคงไม่หลอกกูหรอกมั้ง
ของแบบนี้จะไปทำไมล่ะครับแปลกครับ
เออ
เอ้ เฮ้ ต่อเลยครับอืม
เอาละคราวนี้เลิกยากแล้วกู แต่ถ้าเอาที่เราคุ้น เอานี้แล้วกัน
อะไรครับ
เจ้าของเดียวกับอดีตโปรแกรมแชททอกทอก
เคยใช้ไหมทอกทอกอ่ะ
เคยครับ <chuckles>
โอ้โห ไม่เด็กแล้วเรีย
อ่าถามว่าใช้ทอกทอกกับอะไรใช้กับเอ่อช่องช่องหนึ่งนะฮะอ่าปัจจุบันอะไรนะ ไอแอม
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
นะ
รู้อดีตหมดเลยกูแก่แล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยพวกอเนี่ย
<laughs>
อ่ะคุณแฟงก็คุณแฟงเคยใช้ใช่ไหม
เคยสิครับ
เออ
จะเหลือเหรอ
จะเหลือเหรอ <laughs> เออกูก็ไม่น่าถามเนาะ
เออวัยเราเนี่ยน่าจะเคยกันหมดนะ <chuckles>
เออนะฮะ ปิดไปนานแล้วนะหลายคนก็ยังคิดถึงอยู่นะฮะยังเห็นคนคอมเมนต์คิดถึงตามอยู่หน้าเพจเขาอะเพจที่ยังไม่ปิดอะนะ
อ่า โถ
และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
แฟก แฟกมาก
สาธุขอให้เฟก
ขอให้เพจ เป็นเรื่อง แปลกครับ
โอเค
อีกอันเดียวคุณจะห่างห่างชั้นเยอะมาก นะครับ อีกข้อเดียวเท่านั้น
ดูก่อนนะ บริการอะไรวะเนี่ยสินเชื่อช็อปก่อนจ่ายทีหลัง ปัจจุบัน Shopee เปิดให้บริการในสามประเทศในยุโรป
อืมคิดว่าใช่ไหม
ข้อนี้ลังเล
อืม
ลังเล
เราอยากจะบอกว่า ข้อนี้เราผิดพลาดอีกแล้ว
เอา <chuckles>
มีแฟกสี่อันฮะข้อนี้
เอาแฟกสี่เอามีสิทธิ์จบไปดิ <chuckles>
ครับ มีแฟกสี่อันฮะถ้าคุณเลือกเฟกมาคุณแฟงได้อีกหนึ่งคะแนนแน่นอนนะครับเพราะว่าเรายังไงเราก็ให้จบแค่แฟกสามเท่านั้น
นี่ถ้าแฟกเล่นต่อ <chuckles>
ถ้าแฟกใช่ถ้าถ้าแฟก อ่าคุณบอกได้ไงฮะถ้าจบยังยังไงก็แค่เล่นแค่แฟกสามเท่านั้น
อ๋อไม่มี
เราเล่นแค่แฟกสามฮะเราเล่น
นึกว่าเออไอ้หาอีกแฟกหนึ่ง
เออ
ก็สามแฟกสามแฟกอะอ่ะสามแฟกอะ <chuckles>
เพราะนั้นคุณตอบมาก็จบเลย เพราะยังไงไม่มีผลแหละ แต่ใช่หรือไม่
หืม
เพราะคะแนนสำคัญมาก
เดี๋ยวนะถูกอันนี้ไม่ได้ห้าไม่ใช่เหรอ <chuckles>
ใช่ใช่ หมายถึงว่าจบข้อนี้ไงแล้วเล่นต่อข้อต่อไปไงเออ
อ๋อเออ
และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
แฟก ต้องโดนแล้วแฟกอะเออ
เฟก
เป็นเรื่อง อือหือสุดยอดจริงๆ fake ครับอืม
นั่นไง
อ้าวที่เหลือเป็น fact หมดเลยครับเพราะฉะนั้นทำให้คุณแฟรงค์ได้อีกหนึ่งคะแนน
เอ๊ะเลือกโดนแต่แฟกโดนเฟกอีก
<laughs> เอาจริงอ่ะอันเนี้ยเล็งข้อหกไว้ด้วย
นะครับ เรียงข้อหกไว้นะครับอ่าดีฮะดีฮะเดี๋ยวเรามาดูไล่เรียงทีละอันนะฮะ TalkTalk นะครับเป็นโปรแกรมแชทที่อยู่ในโปรแกรมซ้อมโปรแกรมอีกทีหนึ่งอยู่ใน Garena Plus นะฮะโอ้โหกลับเลย
โคตรเก่าเลยดูดูไปเลยดู
ซึ่ง Shopee นะฮะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซฮะอยู่ภายใต้บริษัท Sea Group นะฮะหรือชื่อเดิมคือ Garena ซึ่งตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวนะฮอนไปแล้ว <laughs> เกมฮอนอะไปแล้ว <laughs> ยังเหลือ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปรับ
นะฮะส่วน
ไม่กลับมา
ชื่อเก่าของ Shopee Pay คือ Air Pay ไม่ใช่ Play นะครับ <laughs> ฮะ P เอา L ออกนะฮะเอา L ออก <laughs> นะฮะ
อ๋อ
อ๋อแอร์เพย์
แอร์เพย์แอร์เพย์
AirPlay นะครับคือการส่งข้อมูลไร้สายของอุปกรณ์ในเครือ Apple นะครับพวก iPhone iPad อะไรอย่างนั้นนะครับแต่แต่ชื่อเดิมมันคือ AirPay นะครับเป็นตัวคีย์สีฟ้านะครับก่อนที่จะเป็น Shopee Pay นะครับอ่ะ
อืม
เราเราสามารถซื้อตั๋วบขสได้ที่ Shopee ซื้อได้นะครับซื้อได้เขามีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับพันลดร้อยไปกดเอา
เยี่ยมเลยไปต่างแต่ละครั้งนะคงได้ซื้ออ่ะ
เออเออพูดอย่างงี้ปุ๊บเออเนี่ยดีเลยนะ
นะ
<chuckles> ไปซื้อ Shopee อะ
เออ Shopee Coin นะครับคือเงินของ Shopee นะฮะใช้เป็นส่วนด้วยการซื้อสินค้าในเวตาหนึ่ง coin หนึ่งบาทครับถูกต้องนะครับถ้าไปซื้อสินค้าคุณสามารถใช้ได้ไม่เกิน
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายบิลก็เหมือนกันครับไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม <laughs> ส่วนการไปเอาไปกดสแกนจ่ายกับร้านค้าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วน limit เขาก็จะมีของเขาอยู่นะครับซึ่งวิธีการได้ coin ว้าวซ่ามากๆเพราะมีหลากหลายนะฮะเพราะใน Shopee มีทั้ง Shopee Price นะครับมีเกมให้คุณเล่นนะเอา coin แล้วก็มี Shopee Live นะฮะเอาไปเก็บ coin ดูในไลฟ์ได้นะฮะเมื่อถึงห้านาทีสิบนาทีคุณก็เก็บทีละ
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แล้วแต่เขาจะแจกอะฮะง่ายๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
วันเดือนเดียวกันนะครับ
อืม <chuckles>
คุณ คุณคุณก็จะได้เจอกับฮะอภิมหาคอยคอยคอยที่จะแจกให้คุณนะครับนะครับไปตามกันได้
อืม
นะครับผมรู้ว่ามีคนดูทำงานอยู่
<chuckles> อ๋อ
อย่าว่าแต่คุณเลยผมก็รู้
<laughs> ส่วน Shopee นะครับ
แล้วไปต่อเลย <chuckles>
ที่ที่ยุโรปนะครับตอนนี้เปิดให้สองประเทศก็คือสเปนกับโปแลนด์นะครับก่อนหน้านี้เปิดที่ฝรั่งเศสด้วยแต่เขาปิดไปเมื่อหก
อืม
หกมีนาคมนะฮะอ่า
อืม
ส่วนบริการสินเชื่อช็อปก่อนจ่ายทีหลังมีชื่อว่า S Pay Later ครับอ่าเป็นสินเชื่ออย่างหนึ่งนะครับที่เป็นแบบว่าเราซื้อของ Shopee เฮ้ยเรายังเราช็อปอยู่ตอนนี้อ่ะให้ Shopee Pay Later จ่ายให้แทนก่อนแล้วเราค่อยไปจ่ายคืนเขาทีหลังอ่านะครับเป็นสินเชื่อรูปแบบหนึ่งนะครับจบข้อนี้นะครับ แฟรงค์ตามมาแล้ว ตามมาห่างๆสี่ต่อสองคะแนน
สกอร์ที่กับตอนกูเจอกับพี่ก้องเป๊ะ
situation เดียวกัน
แล้วแล้วเป็นไง
แล้วกูก็โดนตีมันหกสี่
ไม่แน่ครั้งเนี้ยอาจจะ หกสาม
ไม่เอาแล้ว ไม่มี
หรือหกสี่
อ่ะมีอ่ะขายแล้วหนึ่งฮะ อยากได้คอยแบบไปกอบไปกำฝาก Shopee Live Entertainment ช่วงห้าโมงด้วยนะครับ
ด่าแล้ว
เอาแล้ว
ขายแล้วหนึ่ง อ่ะ มาข้อสามกันเลยดีกว่าครับ กับการหาเรื่องจริงในข้อที่สามครับ นะฮะ ตั้งแต่เรานะฮะ ได้พบกับเมลิในงานโคเชล่าสองพันยี่สิบ การที่นางกิน ข้าวเหนียวมะม่วงโชว์
เนี่ย
นะ
จะบอกนะจะเอาเรื่องไหนมาเล่นกับกูจะเอาเรื่องไหนมาเล่นกับกู
อย่านะ
นะฮะ เขา
อย่าบอกนะว่า
กระแสข้าวเหนียวมะม่วงจึงจึง fever มาก ฟี fever จริงๆฮะ นะฮะไม่ใช่วงไอดอลไม่ใช่วงไอดอลนะฮะ
อย่าบอกนะ
กูดักไว้ก่อน
Tell me now
ไอ้ยไม่ใช่ เออ
นะฮะ
เดี๋ยวนี้เขามี unit ใหม่แล้วเออ
เออ
ยูนิตอะไรอ่ะ
อ่ะ
เป็นบาสเอ้ย
เดี๋ยว
เข้าเลย
เดี๋ยว เอากลับมาเรื่องนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งนะฮะ การที่มิลลี่ทำอย่างนี้นะครับทำให้ร้านข้าวเหนียวมะม่วงขายดีเป็นเทน้ำเพนผ้านะฮะ เกิดสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
เดี๋ยวจะเอา
นะ
เข้าคำถามไปเข้าคำถาม
เข้าคำถามเลย อ่าได้ได้ได้ เข้าคำถามดีกว่านะครับ และคำถามก็คือ ข้อไหนเป็นเรื่องจริงเกี่ยวกับมะม่วงครับ
มา
ข้าวเหนียวอาจจะมา แต่เอามะม่วงไปก่อน เอามะม่วงอย่างเดียวเลย อ่า
มะม่วง
เราถามถึงมะม่วงฮะ ของคุณยูโรสามคันนะครับ ถ้าคุณได้แค่สอง คุณชนะเลย แต่ถ้าคุณเฟ้งได้
ครับ
ลิงกันต่อกับข้อต่อไป ถ้าพร้อมแล้ว ตัวเลือกมาครับ ยูโรครับ
มากูอ่านคำถามแล้ว มะม่วงหิมพานต์ หากเราต้มใบมะม่วงมาดื่มจะช่วยโรคเบาหวานโอ้จริงเหรอวะเออกูไปต้มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนดิพวกใจเย็น อ่า
อ่า ขอตอบว่า
ว่า
มะม่วงช่วยบำรุงผิวพรรณ
มะม่วงช่วยบำรุงผิวพรรณ คุณคิดว่าจะช่วยได้ไหมฮะ แบบ ช่วยทางแบบว่าช่วยทางไหนอ่ะเออ อ่า
น่าจะช่วยแบบว่าให้ผิวไม่รู้สิไอ้เรื่อง ไอ้ ความสวยความงามหรืออะไรผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
อ่า นะฮะ <chuckles> ปกติคุณผู้หญิงจะเชี่ยวชาญกว่า นะฮะ <chuckles> บางทีเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ก็จริง
อ่า
ใช่เลยด้วย
แต่ผู้ชายก็เชี่ยวชาญได้เหมือนกันนะอ่ะ
นะ
แต่ ถ้ามะม่วงอันเนี้ยจะจริงหรือเปล่าเนี่ยสิ และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
เฟก
แฟก
เฟก
ในมีว่ายังไง
แฟก
เฟก
เป็นเรื่อง
แฟก
เป๊ะแฟก
เป็นเรื่อง
แฟก
เฟก
กูเฟกกูแฟก
กูฮะ
กูเฟกกูแฟก
คู่เฟกคู่แฝด
เฟกครับ <chuckles> อ่า
ไอ้สัตว์ชอบ
คุณหมาย
เอา
เลย
ถึงรายการ The Workpoint หรือเปล่าฮะ
แล้วไง
<chuckles>
<chuckles> เหมือนเรารู้อ่ะ <chuckles>
เอ๊ะไม่รู้ได้ไงกัน
เอาแล้วไง
เอาคุณแปลว่ายังไงครับ
ใจมันมีอยู่อะแต่ว่าไม่ในใจมันมีอยู่แต่เหมือนกันอยู่เลย
ไม่รู้
มันก็ยูโรอะใช่เปล่าวะ
ใช่เปล่าวะอีกแล้ว อ่า
ขอเสี่ยงเลยแล้วกัน
เปลี่ยนครับเป็น
อันที่สองครับ ในฟิลิปปินส์ ข้าวเหนียวมะม่วงเรียกว่า ปู ปูอะไร
ปูโตมายาว่าอ่า
ปูโตมายา
ปูโตมายาครับอ่า นะฮะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วเนาะ อ่า คุณยูโรว่ายังไงฮะ
ต้องเสี่ยงแล้วแหละ
อ่า พูดตรงๆไหม
อืม
ตอนแรกกว่าจะเลือกอันนี้อยู่ <chuckles>
โอ้ยกะเรื่องอันนี้อยู่
อ่า
เอาแล้ว <chuckles> ครับ
นี่ไง นี่ไงตัดกำลังกันอีกแล้ว
อ่าถ้าเบรกขึ้นมาใช่ครับตัดกำลังแน่นอนและคุณก็จะเสียรายเย่ <chuckles> และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
เวก
แม็ก
เป็นเรื่อง
เวก
แบบ
เวก
มึงเมาเหรอ <chuckles> มาเมาอะไรวะ <chuckles> เอ้า
เมาเมามะม่วงอะครับ
เมาวะ <chuckles> ปีนเปียอะไรเอ้าเป็นเรื่อง
เฟก แฟก
เฟกที่ไหนเล่าเฟก <chuckles>
อืม
แปลกครับแปลกครับเป็นแปลกครับ
เอาจริงนะ ตั้งแต่เล่นมาเหมือนเพิ่งโดนจิ้มแต่ครั้งแรก
<chuckles> อืม คุณไม่ได้อันเดียวครับ
อ่าที
ยังมีความเสี่ยงอยู่
ทีเนี้ย
เอาอันไหนดี
ทีเนี้ยต้องต้องคิดดีๆละ
ฮะ
แฟกไอ้เฟก
ยัง
<chuckles>
อืม ขอตอบอันนี้นะครับ
อันไหนครับ
มะม่วงดิบมีวิตามินซีสูง
อืม คิด เอ่อ คิดว่ามีอะไรที่ทำให้วิตามินซีมันสูงบ้างครับ
น่าจะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ
อา
อะไรอะแต่โอ้
อืม
โห
โอ้ No idea
มันเหมือนจะนึกออกแต่ว่า
อ๋อ
พูดไม่ออกอะมันจะพูดยังไงอะ
อ๋อ อธิบายไม่ถูก <chuckles>
ใช่
อ๋อ อา
แต่แต่แบบในในความคิดแวบแรกอะมันคิดว่าน่าจะเป็นมะม่วงดิบอะมีวิตามินซีสูง
อืม มะม่วงดิบ อะฮะ ถ้ามัน ๆ หน่อยก็อร่อยดี ผมชอบ <chuckles> นะ
ใช่แล้วก็จิ้มกับน้ำปลาหวาน
นะครับ แล้วกินกับข้าว
อะไรเนี่ย
แล้ว ฮะ
อ่ะ
<chuckles>
เอ้ยเอ้ยจบรายการปะไปกินมะม่วงกันไหม
เออ ไปดีกว่า อะไรเนี่ย เดี๋ยว <chuckles> ยังเล่นไม่จบเลย
เอ้ย
อ้าว แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่อง <chuckles>
แบก
แตก
แบก
แตก
เอ๊ะ
แบก
แตก
อ่าน่ะมาแล้ว
เป็นเรื่อง อืม และมัน
มันทำไมอ่ะมันทำไม
แล้วมันทำไม
<chuckles>
เนี่ยแล้วมันหยิบมาแปลกไอ้เหี้ยสกอร์เดียวกันนี้
<chuckles> สี่สี่
เดจาวู
เอาล่ะ ข่าวดีคือได้เล่นข้อสุดท้าย ข้อที่ดองมาสองเทปนะครับ <chuckles>
เอาละทีเนี้ยต้องหาแฟกให้เจออีกอัน
ใช่ครับ คือ คือตอนเนี้ย ใครเจอ Fact ก็คือขึ้นแท่นแน่นอน
อ๋อขึ้นแท่นเนาะแล้วก็เอาลูกปิงปองไปแล้วรอดห้าขาสิบกระดูกกระดิกพันห้าเลยนะ
อะไรเนี่ยไม่ใช่
อะไรครับเนี่ย <chuckles> อันไหนดี
ตอนเนี้ยมันมีข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วมีมะม่วงดิบมาแล้ว
อืม
มันมีอีกมะม่วงหนึ่งอ่ะ
มะม่วงไหนอะ
มะม่วงหิมพานต์นำเข้ามาปลูกครั้งแรกที่ภาคใต้ของประเทศไทย
เออ เอาอันนี้นะ โอเค
เอาอันนี้เลย
มะม่วงนะครับ ไม่ใช่มะม่วงธรรมดา เป็นเมล็ด เป็นเม็ดเลยนะครับ <chuckles>
เอ่อมะม่วงหิมพานต์นี่เป็นญาติกับทศพลหิมพานต์เปล่าครับ
กูจะเล่นอยู่แล้ว
อาใช่ เรา เราอะ เรา เรา เรารู้เปล่า วอไวเป็นเรื่องปีศาจ <chuckles>
ใครดีใครได้อันนี้
นะครับ มา จะได้หรือไม่ และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
แบก
แตก
แบก
เป๊ะ
ใครจะขึ้นแท่น
แตก
แตก
ที่ข้อนี้
เป๊ะ
เป็นเรื่อง
แตก
แตก
แล้วเรื่องอีแมว
เอ้ย
อ่าข้อหน้ากูจบแล้วเออหกสี่กูได้สองพันสี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสิพวก เรียบร้อยเลยครับ
เดจาวู
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดพ้อใจ ไล่เรียงกันเลย หากเราต้มใบมะม่วงนะฮะ เออ มันก็ มันไม่มีงานวิจัยรองรับอะฮะ ก็เลย ก็เลยพิสูจน์ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าช่วยเบาหวานจริงหรือเปล่า นะฮะ แต่ช่วยนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้กินอย่างอื่นดีกว่ายิ่งยิ่งดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่ากินอย่างอื่นดีกว่าฮะอ่ะ ส่วนฟิลิปปินส์นะฮะข้าวเหนียวมะม่วงเรียกว่าปูโตมายาจริงๆนะฮะเกิดจาก เกิดที่จังหวัดเซบูประกอบด้วยข้าวเหนียวน้ำขิงสดและน้ำกะทิมักห่อด้วยใบตองรูปสามเหลี่ยมหรือกลมพร้อม มะม่วงสุกหั่นด้านข้างกินกับช็อกโกแลตร้อนฮะ ส่วนมะม่วงดิบมีวิตามินซีสูงถูกต้องนะฮะ ก็ด้วยความเปรี้ยวของมันอ่ะเนาะ นะฮะส่วนใหญ่ผลไม้ที่เปรี้ยวก็จะมีวิตามินซี
ก็นั่นแหละที่อยากจะพูดอยู่ว่ามันน่าจะเป็นความเปรี้ยว
อ่า นั่นผลละส่วนใหญ่ผลไม้เปรี้ยวๆมักจะมีวิตามินซีค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งมีจริงๆนะครับ ส่วนมะม่วงนะฮะไม่มีงานวิจัยรองรับฮะ และถ้าและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเอาเปลือกมาทาผิวนะฮะ มะม่วงเปลือกมะม่วงมันมียางนะฮะระคายเคืองกว่าเดิมอีกนะครับไม่ช่วยอะไรเลย อ่ะ ส่วนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะฮะ เอาเข้ามาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะฮะโดยพระยารัตนานุประดิษฐ์มหิรพักษ์หรือคอติมบี้นรนองนะฮะมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นพืชที่มีคุณคุณค่าทางสารอาหารสูงประกอบด้วยโปรตีนที่ย่อยง่ายครับไขมันส่วนใหญ่เป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเมื่อกินเข้าไปก็จะไม่เพิ่มไขมันในเส้นเลือดนะครับ มีคาร์โบไฮเดรตวิตามิน เอ บี อี และเกลือแร่แคลเซียมฟอสฟอรัสและธาตุเหล็กนะครับ นะกินแล้วดี ส่วนมะม่วงฮะมีวิตามิน อี ก็จริงแต่น้อยมากครับในหนึ่งร้อยกรัมมีแค่ ศูนย์จุดสอง กรัมเท่านั้นนะครับเพราะนั้นโอ้ไม่กระตุ้นเลยหรอกฮะ <laughs> ไม่ขนามือเลย <laughs> ตอนนี้ คดีคดีพลิกได้แล้วครับคุณเฟงนำนะครับ สี่ต่อห้าคะแนนครับ
อ่าอะไรนะคดีพลิกเหรอ
แต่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 
โอ้ยเล่นทุกรายการเลยเนี่ย
ไม่จะบอกว่าเออคดีพลิกรายการ เอ็ม แซด ซี ขายไว้ก่อนเพราะว่ารายการกูอยากซุยกาเบก
เอ เค เอ
เนี่ยเดี๋ยวรายการต่อไป
เมฆหัว
เอก
ก็ตุ้ยกับเมฆกันเลย
แตงโม
ฮามาเข้ามาเข้ามาแบบกูผิดตาย
แต่อย่างไรก็ตามข้อนี้ชี้ชะตาแล้วครับใครจะเข้ารอบ ด้วยข้อด้วยข้อต่อไปนี้คุณยูโรต้องการสองคุณเฟนต้องการหนึ่งเดียวกับการหาเรื่องจริง
มันคืออะไรสิ่งที่ใจปรารถนา
พอแล้ว
โอ้ย
พอแล้ว
เพราะมันคือการหาเรื่องจริงในข้อที่สี่ครับ ใครเรียนสายวิทย์บ้างฮะ <laughs>
ฮะผมเนี่ย
ไม่ได้เรียนเลย
สายวิทย์ฮะแต่โง่วิทย์ฮะ
โอเคซึ้งมาก
อันนี้สิ่งคำนวณครับ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับวิทย์เลย
อ่าครับผมก็ไม่ได้สายวิทย์เหมือนกัน <laughs> แต่คำถามนี้สายวิทย์เต๊ะๆเลยเจ้า
โอ้ my god
เพราะ เพราะนะครับใครที่เคยเรียนนะครับคุณก็จะรู้จักกับตารางชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีตัวอักษรนะฮะไม่เกินสองตัวนะครับ
โอเคครับกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ
เอ้ยไม่ได้
กลับบ้านกันไหม
ไอ้ไอ้กูเด็กสายวิทย์กูยังจำตารางธาตุไม่หมดเลย
ไม่ต่างกันสิ่งคำนวณตาย
ใช่ฮะกูกูเครียดเลยถ้าเจอถ้าเจอไอ้ตารางพวกนั้นซึ่งนั่นคือตารางธาตุนั่นเองนะครับคำถามง่ายนิดเดียวฮะข้อไหนเป็นเรื่องเกี่ยวกับธาตุในตารางธาตุครับ
โอ้โห
มันข้อตัดสินนะเนาะ มันก็ต้องโหดโหดนิดนึง
นี่ก็โหดไป
เออ
โหดไป เฮ้ยกูก็ว่าอย่างนั้นมันโหดไป
อันนี้
อ้าว อยู่ที่นี่แทนนะครับถ้าพร้อมแล้ว ตัวเลือก มาครับ คุณยูโรครับ คุณต้องการสองข้อครับ คุณต้องการสองข้อ
กูกูดูกูดูเฮ้ยชัดเลย
เปิดกล้องดีกว่า
เอเลี่ยมมันแก๊สมีตระกูลเปล่าวะ
เอาที่ดีๆครับ
โซเดียม เอ่อแคลเซียมตัวเฮียอะไรวะ
ผมรู้ว่ามันยาก ผมรู้ว่ามันยาก
อันที่หกครับ
อะไรอะไรอะอะไรเนี่ยอ่ะ
I H E N E A R K R X E R N ธาตุเหล่านี้คือแก๊สมีตระกูล
อีดีอาคูเตียเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เราอะ
เนี่ย
เดี๋ยวฉันอ่ะฉันอ่านไม่ชัดนะนะ
มาอย่างเงี้ย
ถ้าฉันอ่านชัดนี่คือสิบแปดบวกเลยนะ
ไม่มันจะไม่ใช่สิบแปดโบไงมันกลายเป็นทหารฟ้าผ่าไง
โอ้ฟ้าผ่า
เราฟ้าผ่า
แกชวนนึกตั้งแต่แกเริ่มอ่านเลย
และเรื่องนี้เป็นเรื่อง
แบก กูจำไม่ได้แล้วฮีเลียมอยู่หมู่เฮียอะไร
เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็น เป็นเรื่อง
กู
ไปเรื่อง
อะไร เฮ้ยรายการนี้มีลิงก์เหรอ
เหี้ยจังนะ
รายการนี้มีลิงก์
มังกี้
เอา เอากูกูจะได้เว้นหน่อยกูไม่ให้มันแบบแบบว่าเออกูกูไปนั่งหน่อยแล้วบอกว่าเรื่องอ่ะขอตอนนะครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอา
ไอ้เหี้ย
มาทุกรายการจริงๆวันนี้
ดีอย่าไปคิดอย่างนั้น
ก่อยตัวออกมาได้
เรื่องนี้เป็นเรื่อง
โอเค
เอาแล้วไง ใครหาเจอชนะเลยสิ
โอ้ย
อ่าตอนนี้ฮะรูลำบากครับ
สองไอ้ถูสองจากห้าว่ะ
นะครับ หนึ่งคนจะได้เข้ารอบด้วยเงิน ห้าพัน บาทส่วนอีกหนึ่งคนจะกลับบ้านด้วยเงิน สามพัน บาท
ไม่เอาสามวันแล้ว
นะครับ
แอล ไอ ลิเธียมแล้วกูจะไปอ่านหมู่หนึ่งทำไมเนี่ยไอ้คำถามไม่มีหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งไหนอ่ะ
ฮะ หมู่ธาตุหมู่หนึ่ง แคลเซียมอยู่ในหมู่สองเอครับ
อ๋อแคลเซียมหมู่สอง เอ นะครับขอบ อ่านถูก ถือว่าดีนะฮะไม่ได้อะไร
แต่กูอ่านเมื่อกี้คือหมู่หนึ่งล้วนเลยนะ ไม่มีหมู่สองเลย
นะฮะ พูดตรงๆพิธีกรก็จำไม่ได้นะฮะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
บอก
อย่าว่าแต่พิธีกรเลยครับผมก็จำไม่ได้ครับ
บอกแล้ว โอ้สองคนเอาไปเท่าไหร่กูเด็กวิทย์ <laughs> แต่กูไม่รู้
นะฮะอ่ะ แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณเผอิญโชคดีถูก คุณจะเข้ารอบทันที แต่ ถ้าคุณ ได้เฟคขึ้นมากับข้อนี้ คุณแฟรงค์จะมีโอกาสทันที และ เรื่องนี้เป็นเรื่อง
แม็ก
เป็นเรื่อง
เฟี
เฟก
ยก
ไอ้ โอ้โห งานงานเอาทั้งเหมือนเลยงานทั้งเหมือนงานทั้งเหมือนเลย
เต็มฟ้าแล้วอะเต็มฟ้าแล้วอะ
ตอบถูกกูได้บ้านเอ๊ะ แล้วงานเสมือนดีมึงไม่ถือโพย
จะพูดอะไรอ่ะใครจะต้องบอก
ไอ้ไอ้ของกู
เรียบร้อยครับยูโรเข้ารอบ โบนัส นะฮะ ยินดีด้วยครับอ่ะ แคลเซียมนะครับอยู่ในหมู่ สอง เอ นะครับถูกต้องนะฮะมีเลขอะตอมยี่สิบนะฮะสัญลักษณ์คือ C ใหญ่ A เล็กนะครับโดยเป็นธาตุโลหะหนักประเทศเอาประเภทอัลคาไลน์ครับที่มีสีเทาอ่อนนะครับโดยหมู่ สอง เอ นะครับ เป็น ทั้งหมู่เนี่ยเป็นโลหะ alkaline earth หมดเลยนะครับมีทั้งหมดหกธาตุได้ได้แก่เบริเลียมแมกนีเซียมแคลเซียมสตรอนเทียมนะฮะสตรองสตรองเดียมแบเรียมเรเดียมและก็อ่าครับแล้วก็ เรเดียมหกอันนะฮะ
กูจำไม่ได้เลย
อ่า ส่วนทอง เป็นธาตุอยู่ในหมู่เดียวกับวินเกเนียมจริงหรือไม่ เอ้ย
มานะแฟกไอ้เฟก
แปลกหรือเฟก
น่าจะเฟก
นะนะเรนเกเนียมเหรอเรนเกเนียมเอ่อไอคาถาแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เฉลยเฉลยเป็น fact ครับเป็น fact อ่า นะครับเป็นธาตุหมู่สิบเอ็ดนะคะคืออนุกรมเคมีของธาตุเคมีในตารางธาตุที่มีจำนวนอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนวงโคจรชั้นนอกสุดของอะตอมเท่ากับสี่นะฮะเป็นโลหะ
อ่า
transition หรือเรียกกันในชื่อเดิมว่าโลหะ coinage นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย นอกจากทองแล้วก็ยังมีทองแดงเงินแล้วก็วิงเกเนียมเนี่ยแหละฮะ
วิงเกเนียมเรดิโอซา
กูว่าแล้วนะฮะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ไงเนี่ยอ่ะ
อืม
เอาของไวเบเนียมคือยี่สิบสองนะฮะไวเบเนียมนะฮะเป็น fictional นะครับก็คือสมมุติขึ้นมาในหนังตระกูลมาเวลทั้งหลายเลยนะครับไม่จริงนะฮะ
อ๋อแต่ถ้า vibration vibrator อะ
บี
อะไรกับเนี่ย
ยังไปตัดอะไรถามก่อน นะฮะ
ยังไม่ได้หรอดิ ส่ง
ไว ไวเบเนียมไปได้สมมุติในจักรวาลมาเวลนะครับเพราะได้ตามธรรมชาติที่มีคุณสมบัติดูดซับและสลายแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมทำให้ตัวแร่แข็งแกร่งขึ้นนะฮะ เออนะฮะถูกค้นพบในประเทศสมมุตินะฮะที่ชื่อว่าวากันดาในแอฟริกาครับ
วากันดาฟอร์เอเวอร์
เอาว่า
อ่ะ
ว่าแล้ว กูต้องเอามืออย่างเงี้ย
อ้าวก็ถูกแล้วดิ
โอ้ย
ซิลิคอนนะครับเป็นอโลหะนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
เป็นลบ
นะฮะเป็นกึ่งโลหะครับ
เอากึ่ง
นะฮะเป็นโลหะอ่าเป็น เตตาวาเลนต์นะฮะ สัญลักษณ์ เอส ไอ นะครับเลขอะตอมอยู่ที่สิบสี่นะครับโนเบเลียม ตามตาตั้งตามนักเคมีชาวเดนมาร์กนะฮะก็ fake เหมือนกันนะครับ ซึ่งคนนั้นก็คืออัลเฟรดโนเบลนะครับเป็น นักเคมีชาวสวีเดนนะฮะ เอา เอา เอาเป็นว่าไอ้ ไอ้หกอันเนี้ยเป็นก๊าซเฉื่อยนะครับ
อืม
ก๊าซเฉื่อยคืออะไร เป็นก๊าซที่ไม่ไวต่อการทำปฏิกิริยากับธาตุใดๆเลยนะครับ ธาตุอื่น ซึ่งประกอบไปด้วยฮีเลียม นีออน อาร์กอน คริปตัน นะครับ ซีนอน และก็เรดอน นะครับ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบโบนัสนะคะ ก็คือคุณยูโร
เอ๊ะ
อ่ะ คุณแฟรงค์ฮะ รู้สึกยังไงบ้างฮะวันนี้
อ่าอย่างน้อยก็เยอะกว่าคราวที่แล้ว
เออ เยอะกว่าที่ อ่า
แต่คราวเนี้ยมาห้าถือว่ามาไกลมากแล้ว
เออ แต่ก็มาไกลมากเลยนะฮะ
แล้วแล้วมาถึงข้อสุดท้ายได้ถือว่าโหดอยู่
อืม อืม อ่ะ ก็รับไปนะฮะ สามพัน บาทกลับบ้านครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ไม่คุ้นเลยอ่ะไม่คุ้น
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
สามพันอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงอะคุ้นไม่คุ้น นี่ มึงต้อง มึงต้องเตรียมเล่นรอบโบนัสนะ เงินรางวัลล้านห้าของเรา มึงอยู่นะ <laughs> เขาผู้ที่จะทำได้หรือไม่ ติดตามกันต่อเลยครับกับ Six Facts หกเรื่องจริงสักครู่เดียวครับ <laughs>